เลยทีเดียว
ขอชื่อเพลงหน่อยครับชื่อเพลงมีชื่อเพลงอะไรบ้างครับ
มีสองเพลงนะฮะ
เพลงแรกครับเพลงแรก
โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรนะครับ แต่ว่าชื่อเพลงแรกนี่ผัวสำรองนะฮะ
อ่า
โอ้โหผมไม่เข้าใจนี่
อยู่ในห้องนี้มีใครเป็นผัว
เขามีนัยยะ
อยู่ในห้องนี้มีใครเป็นผัวสำรองบ้างไหมครับ
มีใครเป็นผัวสำรองไหมฮะ ไม่มีนะ
อ่าผัวสำรองไม่มี
ใครเขาจะเปิดเผยนะครับเต้ยมันไม่มี อะไรนะอะไรนะ อ๋อรับสมัครผัวสำรอง
สมัครผัวสำรองด้วยนะครับ
โอเค เดี๋ยวติดต่อกันหลังงานได้ฮะนะครับ เพลงแรกเนาะผัวสำรองนะครับ
เพลงที่สองครับเพลงเพลงที่สองชื่อว่า
เพลงที่สองโอ้โห ตอนแรกเนี่ยผัวสำรองมันอาจจะเป็นแค่คนคนเดียวถูกไหม
อ่า ครับผม
อ่า แต่คราวนี้เนี่ยเขายกระดับเป็นอะไรรู้ไหม ชมรมผัวเผลอโอ้โห
อ่าสองเพลงนี้เกี่ยวกับเรื่องผัวทั้งสองเพลงนะครับ
กะจะจัดหนักจัดเต็มกับความเป็นผัวกันเลยทีเดียวนะ อารมณ์แบบเราจะยัดเยียดความเป็นผัวเลย อารมณ์นั้นนะฮะ พร้อมไหม พร้อมไหมครับ โอเค เขาส่งสัญญาณแล้วว่าพร้อมแล้วนะครับ ก็ถ้างั้นเนี่ยผมขอมอบเวทีนี้เลยแล้วกันเนาะให้กับวงอีสาน Let's Go ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกโคน ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวบึงแก่นนคร ทีมงานอีสานเรดโก รวมกับบริษัท ซี พี ออลล์ จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสผลงานการแสดงของทีมงานอีสานเลสโกได้ณโอกาสนี้เชิญครับท่าน พบกับพระเอกหนุ่มประจำทีมงานอีกสักหนึ่งท่านก็แล้วกันนะฮะ หนุ่มคนนี้มีความมาดมั่น สูงยาวขาวโปร่ง ขอเสียงตบมือต้อนรับพระเอกหนุ่มตามฝันจากต้นบะโก โจอภิสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด คันหัวใจอ้ายบ่มี เจ้า อ้ายเลยยอมคุกเข่า ขอ รอง อย่าเฝ้าทิมอ้ายได้บ่ อ้ายยอมเป็นตัวสำรองยอมเป็นคนที่สองยามน้องเสียใจ หากวันไหนที่เขาบ่หา อ้ายอยากให้น้องฮู้ว่า อ้ายสิซับน้ำตา ให้น้อง ถึงตอนนี้น้องยังมีเขา ก็สิบอกว่าเรื่องเฮาทั้งสองขออยู่เป็นผัวสำรองของน้องเรื่อยไปเอ้าหากเมื่อใดเมื่อใด เจ้ามีน้ำตา ให้น้องหัว อ้ายสิซับน้ำตาแทนเขา ผู้ดีว่าอ้ายไม่ค่าแค่ผัวสำรองยอมรับตำแหน่งผัวมือสองเขาฉีกย้ำน้องปวดใจ เจ็บจากเขาคนงานไอ้จังมีค่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรจังใดไอ้ก็ทนได้ ทั้งหัวใจไอ้น้องทุกอย่าง เชื่อ หากวันไหนที่เขาบ่หา อ้ายอยากให้น้องฮู้ว่า อ้ายสิซับน้ำตา ให้น้อง ถึงตอนนี้น้องยังมีเขา ก็สิบอกว่าเรื่องเฮาทั้งสองขออยู่เป็นผัวสำรองของน้องเรื่อยไปเอ้า หากเมื่อใด เจ้ามีน้ำตา ให้น้องหูว่าไอ้สิซับน้ำตาแทนเขาเอาช่วยกันร้องหน่อยนะ ผู้ดี สุดยอดมีค่าสัวสำรองดีมากครับยอมรับตำแหน่งผัวมือสองเขาฉีกย้ำน้องปวดใจ เจ็บจากเขาคนนั้นไอ้จังมีค่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจังใดไอ้ก็ทนได้ ทั้งหัวใจไอ้น้องทุกอย่างจังใดไอ้ก็ทนได้ แม้ต้องกลายเป็นผัว สำรอง ว้าว ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือกันแล้วกันนะ ขอบคุณมากๆด้วยเลยนะจบไปแล้วนะหนึ่งผลงานเพลงของเรานะทีมงานอีสาน Let's Go ครับ อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลังมาเองเหมือนสายฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสุดดินขอเสียงตบมือต้อนรับนางเอกสาวประจำทีมงานอีกสักหนึ่งท่านกันแล้วกันครับ
สาวผัวเผลอมาทางนี
เอาข้อเสียงคนน่ารักหน่อยแล้ว
เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขนี้หากต้องการ บ่ต้องย่านผัวสิดา อย่าสิมัวเกรงใจยา สาวมุมมาให้เฝ้ามัว
เอาจะเริ่มกันตียาวกันแล้วกันนะครับผมว้า เจ้าเจ้า ว้า
สาวผัวเผลอมาฟังเสียงหน่อย บ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปรนนิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนามาเต้นหน้าหานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความม่วนขอให้รวยรวยมาเต้นหน้าหานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างไรแค่เต้นหน้าหานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าอายอย่าด่านินทาลูกไอ้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลายังไงขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจัดเป๊กจังค่อยออกอาการ
อายกออก
บ่เผือนำกันมาเด้อ มามวน ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว เออ เออ ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเร็วอย่างใดแค่ทำหน้างานให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอยากให้อยากหาที่อนุภัยขอให้สุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาตั้งแต่หมอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขใจ
ไอ้ยก
ยกก่อนจากเป๊กจังค่อยออกอาการว่าเผือนำกันมาเด้อ มามวนชมรมสาวผัวเผือนำกันมาเด้อมา มวน
ขอบคุณครับครับเราวงการอีสาน Let's Go วันนี้นะ สวัสดีครับ
โอ้โห จบลงไปแล้วนะครับกับวงอีสาน Let's Go นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึงครับ
เป็นคนกรี๊ดเยอะเลยสาวผัวเผลอเยอะแน่นอนเลย
ตั้งแต่เพลงแรกแล้วครับ ตั้งแต่เพลงผัวสำรองจนมาชมรมผัวเผลอนะฮะ
อ่า
มีแต่ผัว